หัวข้อที่ 26 การปริ้นปกหลังปพ 5 ที่ชีตตรวจทาน เลื่อนไปยังชีตการตรวจทาน กด Ctrl P เพื่อสั่งปริ้น เลือกปรินเตอร์ ตรวจสอบว่าอยู่ในหนึ่งหน้า A4 ไหม สามารถปริ้นจากไฟล์ PDF นี้ ตามจำนวนห้องที่มี